ก็เริ่มจากท่าเรือนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่า พาโบเดินทางมาที่วัด พระแก้วเนาะพี่น้องเนาะเดินทางโดยเรือนะฮะ เดินทางมา จาก สถานี ท่าเรือสาทรเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อลังมาลังมาทุกท่านนะครับนี่คือนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเป็นทัวร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่ง
สบายดีสบายดี
<laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปวัดพระแก้ว อันนี้ก็มา เจอยูทูบเบอร์ดังเนี่ยขออนุญาตทักทาย
ท่าเรือท่าช้างครับ สบายดีสบายดี
<laughs> อันนี้คือ ศูนย์รวมเลยพี่น้องเลยนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นนะครับท่าเรืออีกหนึ่งท่าเรือที่จะลง เรือเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่บ่าวบูอยากนำเสนอการเดินทางนะพี่น้องวันนี้จะเดินทางไปตรงหน้าวัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อสวัสดีพี่น้องเอ๋ยนะครับสวัสดีนะครับวันพระใหญ่เนาะพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่24นะฮะกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2567นั่นเองสำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวบูกะสิพาพี่น้องเดินทางนะ ไปรับชมพี่น้องเอ๋ยนะครับ ความตื่นตาอลังการอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของเมืองไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะฮะ อุโมงค์มหาราชที่จะเชื่อมต่อไปยัง หน้าวัดพระแก้ว โอ้โหพี่น้องเอ๋ยนะครับฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นฝั่ง ด้านหน้าวัดพระแก้วที่ บ่าวเองอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับถึงความ อลังการและความมหัศจรรย์ของเมืองไทย จุดนี้คือถนนมหาราชพี่น้องเอ๋ย โอ้โหมาแล้วพี่น้องมาแล้ว อ้าวโธ่
บักเตดบักเตด
นี่คืออีกหนึ่งความมหัศจรรย์เลยพี่น้องของเมืองไทยที่ ชาวต่างชาติหลงไหล อยากจะมา สัมผัสให้เห็นนะฮะครั้งหนึ่งของชีวิต ลงไปในใต้ดินก็มีเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่รวมอยู่ที่ฝั่งใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหนี่เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ยืนกัน ตรงกำแพงวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะให้รักษาความสะอาดนะฮะ ชาวต่างชาติเพิ่นก็ถือว่าให้ความร่วมมือในการ รักษาความสะอาดได้พี่น้องเอ๋ย มาเมืองไทยต้องเคารพนะฮะ และก็ศึกษา วัฒนธรรมของเมืองไทย นะครับถึงจะอยู่ในเมืองไทยได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่เลยพี่น้องไอ้ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เดินทางออกมาจากวัดพระแก้ว ตัวพี่น้องเอ๋ยด้านในยังลังไหลกันออกมาแบบบ่ขาดสายเลยทีเดียว อีกฝากฟังกะมีพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวโบเองเดินทางจากท่าเรือท่าช้างนะครับขึ้นมาตรงหน้าวัดพระแก้วอีกหนึ่งเส้นทางที่บ่าวโบเองอยากนำเสนอให้ทุกท่าน ได้เห็นและก็รับชมนะครับถึงความ อลังการของเมืองไทยนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันพระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวันที่ หลายท่านก็ หยุดพักผ่อนหยุดที่บ้านเนาะพี่น้องแล้วก็หยุด ในการเฮ็ดเวียกงาน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องอยากนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ นี่คือวัดพระแก้วนะฮะ ความมหัศจรรย์ที่หลายๆประเทศไม่มี บ่มีคือจังประเทศไทย มาอีกแล้วพี่น้องฝั่งซ้ายมือเป็นรถทัวร์เด้พี่น้อง แล่นมาแล่นมาโอ้โห โอ้โหฝั่งนี้ท่านผู้ชม ฝั่งนี้จะเป็นลานจอดรถได้พี่น้อง จากหน้าวัดท่านผู้ชมหน้าวัดที่บ่าวโบย่างมาเนาะพี่น้องเนาะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นลานจอดรถของ นักท่องเที่ยว ที่จะเดินทาง มาวัดพระแก้วเนาะพี่น้องจากท้องสนามหลวง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่รถทัวร์จอดเนาะพี่น้องเนาะ รถทัวร์จอดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อจะได้มา เดินทางไปอย่างหน้าวัดพระแก้วฝั่งนั้นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ลงไปอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ โธ่ เดี๋ยวบาบูจะลงไปอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาท่านผู้ชมนี่รถทัวร์ที่ นำนักท่องเที่ยวมา มื้อนี้เพิ่นจะมีงานเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมีนะครับพระบรมสารีริกธาตุเนาะพี่น้องเนาะ ตรงท้องสนามหลวงพุ่นพี่น้องเอ๋ยนะครับทัวร์ฝรั่ง เดี๋ยวบาวบูจะลงไปลานล่างกันแล้วกันพี่น้อง นี่เลยนี่เลยครับรถทัวร์โอ้โหมากันหลายคันพี่น้องเอ๋ยมาจอดจุดนี้ จากหน้าวัดพระแก้วบาวบูก็สิลงไปอุโมงค์เด้ทุกท่าน ลงไปอุโมงค์แล้วก็ไปเชื่อมต่อ อีกฝั่งหนึ่งนะที่เป็นทางเข้าของวัดพระแก้ว นี่คืออุโมงค์ใต้ดินท่านผู้ชมเลยนะฮะอุโมงค์ที่เชื่อมต่อจาก ท้องสนามหลวงนะฮะ ที่เป็นลานจอดรถทัวร์ เพื่อส่งนักท่องเที่ยวย่างลงมานั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะครับ จะเป็นทัวร์ฝรั่งต่างชาติ เพราะว่าจะเป็นทัวร์จากต่างประเทศเนาะประเทศจีนประเทศอะไรก็แล้วแต่เพิ่นจะจอดฝั่งนี้ โอ้โหท่านผู้ชมเบิ่งเอาพี่น้องเอ๋ยนะครับมื้อนี้บ้าบูเองก็ถือว่ามารายงานให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสนะฮะ ช่วงวันที่24นะครับกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2567นั่นเอง สุดยอดขนาดพี่น้องสุดยอดเมืองไทยนี่คือประเทศไทย ถ้าไม่มีดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีดีทั่วคนกะ จะบ่หลั่งไหลมาหลายขนาดนี้ โอ้โห เบิ่งนำกันทุกท่านนะครับว่าเพิ่นจะพากันไปไสและก็จะพากันไปขึ้นอยู่จุดใด ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับโอ้โห พี่น้องเอ๋ย เบิ่งจากสีหน้าแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งวัดพระแก้วนะครับเป็นประตูทางเข้าที่จะไปเชื่อมต่อ เส้นทางที่จะไป กราบนมัสการองค์พระแก้วมรกต ที่วัดพระแก้วนะฮะ นี่คือทางเข้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าพี่น้องเอ๋ย บ่าวเองก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็น
ไอ้วันลบก็เพิ่งออกมา
ถึงความตื่นเต้นและอลังการของเมืองไทย สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวโบเด้อพี่น้องเอ๋ย สนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณานำแน่พี่น้อง สิ่งที่สำคัญเลยนะฮะสนับสนุนบ่าวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบจะลาท่านผู้ชมไปโดยภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวสำบายดีสวัสดีครับ